รงนี้ว่าแล้วบางทีอาจจะเคยไปคอมมิชชั่นเพลงหรือว่าบางทีไปได้เพลงที่บอกว่าสำหรับวงนักเรียนเขียนให้วงนักเรียนเล่นแต่ว่ามันไม่ practical มันมันไม่เหมาะกับการเล่นมันมีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นอยากให้อาจารย์ช่วยแชร์นะครับว่า เคยเจอปัญหาอะไรบ้างครับแล้วก็ถ้าสมมุติอาจารย์มีโอกาสได้เจอกับ composer หรือ arranger ท่านนั้นจะมีคำแนะนำหรือมีแนวทางในการแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงบ้างครับเดี๋ยวขออนุญาตถามอาจารย์ลุงก่อนแล้วกันครับอาจารย์ลุงครับ
ครับผมเรื่องปัญหาใช่ไหมครับ อันนี้ผมผมผมคุยคุยเรื่องรวมๆเลยกันนะครับในในฐานะที่ได้เอ่อในฐานะ
ใช่ครับ
composer หรือว่า arranger แล้วก็ได้ทำงานร่วมกับผู้ควบคุมวงหลายๆวงนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยจากไอ้ทางการสั่งเพลงไปแบบตามสั่งเนี่ยนะฮะก็คือเจ้าของเจ้าของมื้ออาหารเนี่ยเจ้าของลูกค้าเนี่ย เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่หรือว่าเขาไม่รู้ว่านักเรียนของเขาเนี่ยมีความสามารถอย่างไรกันแน่นะครับอันนี้ผมโยงไปถึงอาจารย์อาจารย์พันธ์นะครับก็คืออย่างอย่างวงที่วงโรงเรียนอาจารย์เนี่ยค่อนข้างมีการซ้อมที่มีระเบียบแบบแผนแล้วก็มีการวางแผนเนี่ยผมว่าสิ่งนี้จะทำให้เราเนี่ยในฐานะผู้ควบคุมวงเนี่ย มีความรู้และมีความเข้าใจเด็กได้เป็นอย่างดีนั้นพอเราเข้าใจเด็กแล้วนะครับเราก็จะสามารถสื่อสารกับ composer หรือว่า arranger ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการเอ่อเพลงความยากง่ายขนาดไหนสำหรับเด็กเราแล้วเด็กเราเนี่ยเราจะสามารถคำนวณได้ว่าอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยในการแสดงครั้งอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยเด็กเราอ่ะจะมีแนวโน้มหรือว่ามีพัฒนาการไปได้ขนาดไหนอาจจะจากเบอร์ห้าถึงได้เบอร์เจ็ดอ้าวแค่นี้พอนะครับหรือบางวงอาจจะได้ถึงเบอร์สิบเลยนะครับปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยคือครับพอเขียนเพลงไปปุ๊บนี่ผมกลายเป็นคนจีนทุกทีเลยครับลือครับลือเอ่อปีปี ละโฟนไล่ก็ได้ที่เอาตัดออกวันนี้ตัดตัดตัดโอ้โห ในฐานะคนเขียนเพลงนะครับการตัดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยากมันทำยากกว่าเพิ่มเข้าไปคนอื่นไม่ทราบนะแต่ผมรู้สึกว่าเวลาผมตัดเพลงเนี่ยมันมันมันจะไปกระเทือนอันอื่นเป็น domino effect ครับไปเรื่อยๆนะฮะอย่างเช่นผมเมโลโฟนมันไล่เนี่ยมันมีไม่มีเมโลโฟนไล่นี้ตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็ต้องไปคิด balance กับอันอื่นมันอาจจะไปกระเทือนถึง section กลองที่เขาทำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมกำลังรู้สึกว่านะครับถ้าถ้าผู้ควบคุมวงเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าอะไรกะกำลังเด็กได้ถูกต้องเนี่ยนะครับการเพิ่มความยากให้เขาไปเรื่อยๆมันง่ายกว่าการที่จะแบบว่าตัดโน้ตออกคือได้เล่นโน้ตมายากแล้วก็แบบเล่นไม่ได้อย่างเงี้ยมันเสียเวลาด้วยอันนี้ครับอันนี้เป็นปัญหาอันดับหนึ่งที่ที่มีประสบการณ์ครับก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเจอแบบนี้นานๆทีครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบอาจารย์เพิ่มพี่ลุงเพิ่มหน่อยยากนี้นะครับก็มีมีมีที่เพิ่มนะครับมีโรงเรียนเดียวนะครับก็จะเป็นสุรนารีนะครับบอกว่าพี่ลุงเอาไมโครโฟนบินบินหน่อยอะไรเงี้ยให้เขียนเพิ่มแต่จุนจะบอกให้เขียนเพิ่มอย่างนี้เป็นต้นนะครับจุนยังอยู่ไหมครับ ยังอยู่นะครับ <laughs> บอกพี่ลุงตรงนี้ไม่ได้เรือโฟนต้องบินแล้วอะไรเงี้ยเออหรือไม่บางทีก็ลุงก็บอกว่าหน้าที่เดี๋ยวผมจัดการเองอ่ะไม่ถูกใจเขียนเองเลยนี่เป็นต้น <laughs> นะครับก็อันนี้เป็นประสบการณ์นะครับเรื่องเขาเรียกว่าอะไรกะกะกำลังเด็กแล้วก็การวางแผนในเอ่อดูความสามารถของเด็กในอนาคตครับที่ปัญหาปัญหาเบอร์หนึ่งครับที่แชร์
อืม โอเคครับก็ต้องดูเรื่องของความสามารถของนักเรียนด้วยแล้วก็ดูว่ามันมันเล่นได้จริงด้วยหรือเปล่านะครับก็เมื่อกี้นี้ครับอาจารย์ลุงก็ได้กล่าวถึงของวงของอาจารย์พันธ์เหมือนกันนะครับอาจารย์พันธ์ครับอยากให้ช่วยแชร์นะครับว่าเจอเจอปัญหาอะไรบ้างครับของของบทเพลงครับ
ปัญหานะครับ ปัญหาจริงๆน่าจะเป็นเรื่องของเครื่องไม่ครบมากกว่าครับซึ่งบางเพลงเนี่ย อืมปัญหาคือไม่สามารถที่จะมีเครื่องอื่น แทนได้ซึ่งซึ่งมีอยู่ครับซึ่งบางรายแบบเมโลดี้มันสำคัญคือมันไปอยู่กับพวกแบบ trumpet เนี่ยซึ่งบางทีทรัมเป็ตเราไม่ได้แข็งนะมันไม่มีเครื่องอื่นมาแทนนะครับอย่างหรือบางทีอย่างโน้ตบางเพลงสามารถเล่นได้แต่ว่าไม่มีทิมปานีอย่างเนี้ยทิมปานีกลายเป็นมีโน้ตเมโลดี้อะไรเงี้ย บางตัวซึ่งอาจจะต้องหา หาแบบลายเบสกีตาร์มาแทนเพราะเราก็ไม่มีทูบ้าด้วยทูบ้ามีอยู่ตัวเดียวซึ่งก็ยังไม่ได้แข็งมากซึ่งปัญหาหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของ ของเครื่องดนตรีมากกว่าครับแล้วก็ลายบางลายที่ที่ที่แบบ special สำหรับบางเครื่องที่เราไม่มีจริงๆครับอย่างเช่นเครื่องดนตรียากๆชาม อ่าทิมปานีอะไรอย่างเนี้ยครับหรือว่าอืมก็จะมีอย่างเช่นอะไรอีกอะส่วนใหญ่จะเจอแค่นี้ครับซึ่งที่ว่าซึ่งบางเพลงอะเป็นไปได้แต่ว่าเครื่องเราไม่สามารถที่จะเล่นได้เพราะว่าเราไม่มีเครื่องนั้นอะไรอย่างเนี้ยครับ ซึ่งการที่จะเอาเบสเบสกีตาร์มาแทนทิมปานีก็ก็ไม่ไม่น่า work เท่าไหร่ครับอันนี้ อะไรประมาณนั้นนะครับก็หลักๆปัญหาที่เจอน่าจะประมาณนี้มากกว่าครับซึ่งปัญหาอื่นยังยังไม่ยังไม่ได้เจออะไรเยอะเพราะว่า ถ้าเป็นเพลงที่มัน flexible อะครับก็สามารถเอาแบบ คีย์บอร์ดสองตัวก็อยู่ละหรือว่า เอามาใส่ลาย string ใส่เครื่อง trumpet เมโลดี้อะไรก็ก็ว่ากันไปครับแต่ว่า ถ้าจะเอาจริงๆคือคือน่าจะเป็นปัญหาของเครื่องดนตรีมากกว่าครับประมาณนั้นครับ
อืมโอเคครับขอบคุณอาจารย์พันธ์มากครับก็ของอาจารย์พันธ์เมื่อกี้นี้ก็ได้พูดถึงเรื่องของจำนวนเครื่องดนตรีที่จำกัดสำหรับในวงนะครับบางทีบางวงอาจจะเครื่องไม่ครบอาจจะมีเครื่องขาดเครื่องที่เขาเล่นเมโลดี้สำคัญไปนะครับผมเลยนึกถึง อี พี นึงนะครับที่ตอนนั้นเรามาไลฟ์กันนะครับกับเรื่องของ Flexible Ensemble นะครับก็มีการแบ่งเป็น Soprano Alto Tenor Bass นะครับก็เลยนึกถึงวิดีโออันนึงครับตอนนั้นที่เราคุยกันในของกลุ่ม speaker ว่าจะมีหัวข้ออะไรบ้างอาจารย์แก่ก็ได้ส่งวิดีโออันนึงที่เป็นอาจารย์นำฝึกซ้อมวงครับแล้วก็อาจารย์มีพูดถึงเรื่องของ Soprano Alto Tenor Bass ด้วยเลยอยากถามอาจารย์แก่นะครับว่ามันมันเป็นยังไงครับหรือว่าอาจารย์เคยเจอเป็นปัญหาอื่นๆที่ในบทเพลงที่อาจารย์เคยเจอมาอาจารย์อยากให้อาจารย์ช่วยแชร์หน่อยครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนอาจารย์แก่กด unmute ก่อนครับ
ได้
โอเคครับผม
ครับก็จากที่ความจริงจากที่ขออนุญาตถอยไปที่อาจารย์ลุงนิดหนึ่งก่อน ความจริงกับที่อาจารย์กิฟต์นะฮะที่เรื่องอ่า commission music เนี่ยความจริงก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะเปิดโอกาสให้ นักเรียบเรียงนักแต่งเพลงรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้เผยแพร่ผลงาน จริงๆแล้วผมก็ชอบที่จะให้ บางทีให้ concept กับพวกนิสิตที่เขียนเพลงเนี่ยแล้วก็ให้เขาเขียนเพลงมา แล้วก็ให้วงเล่นเนี่ยเพราะเป็นการประสบการณ์นะทำให้เขาได้เห็นว่าเออ เขียนแล้วเอามาเล่นเนี่ยเสียงเป็นยังไง เท่าที่เคยเห็นมาบางทีในทฤษฎีนะครับ บางทีเขาเรียนโอ้วางคอร์ดสวยเลยนะครับ แต่ว่าเขาเลือกใช้ range เสียงไม่เป็น บางทีมันเป็น close chord ทำให้ถึงแม้จะคอร์ดไม่ได้ตามฟังก์ชันตามอะไรเป๊ะเลย แต่ว่าเขาวาง range เสียงไม่ดี close chord เข้ามาปุ๊บ วงก็ตื้อๆไป เพราะมีการขยับปรับแก้ช่วงเสียงอะไรปุ๊บวงคนละเรื่องเลยก็คอร์ดเดียวกันนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เป็นประสบการณ์ที่ที่สำคัญที่ว่าอาจารย์หรือนิสิต นักศึกษาหรือว่าพวกใครที่เขียนเพลงเนี่ยพยายามสร้างขึ้นมาแล้วก็เขียนให้วงตัวเองเนี่ยแล้วเราจะได้ประสบการณ์นี้มันจะทำให้เพลงมันมันมีมีความ มีมิติมีความสวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ก็คราวนี้มาถึงอาจารย์พันช์นะครับที่เมื่อสักครู่ที่ พูดว่าเครื่องดนตรีไม่ครบไม่อะไร แล้วก็ที่อาจารย์โก้บอกว่ามี episode ที่ผ่านมาก็มีได้พูดถึงเรื่อง Flex Flexi Score นะครับ ผมถือว่าตรงจุดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเลย เพราะว่าเท่าที่ประสบการณ์ที่เห็นมาเนี่ยบางทีวงบางวงเครื่องไม่ครบบ้าง หรือว่าเครื่องไม่แข็งบ้างอะไรพวกนี้ เราก็ย้อนกลับมาดูที่ไอเราได้เห็นประสบการณ์ของฝรั่งบางอันที่เขียนเป็นเป็นเครื่อง B flat เครื่อง C เครื่อง E flat เครื่องอะไรต่างๆพวกนี้มาเป็น flexi score เป็น flexible นะครับ ซึ่งไปดูจริงๆแล้วมันก็คือ four part chorale นะครับ ซึ่งสมัยก่อนก็มีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ พอ เราเห็นไอ เป็น four part chorale อย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยบางทีเราเอามาประยุกต์ใช้ คนที่เล่น ฟลูตเล่นคลาริเนตที่มักจะเล่นเมโลดี้อย่างเดียว บางทีผมจับให้ไปเปลี่ยนไปเป่า line alto บ้าง ไปเป่าเทนเนอร์บ้าง เขาจะได้เรียนรู้ลายต่างๆ เรียนรู้เบส คนเป็นโซปราโนเรียนรู้ว่าเบสมีความรู้สึกเล่นยังไง บางทีผมเล่นสับลายกันเลย นะครับ ก็ทำให้แบบว่าเขาได้รู้จัก sight read ด้วย รู้จักเรียนรู้ลายคนอื่น แล้วก็รู้จักฟังลายคนอื่นด้วยนะครับ ก็เจ้า Flexi Score หรือว่า Four Part Chorale เนี่ยนะครับ ผมว่าถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วจะช่วยแก้ปัญหาของอาจารย์พันช์ด้วย เพราะว่าอย่างเช่น สมมุติว่าทรัมเป็ตไม่แข็งนะครับ ปรากฏ horn แข็ง บางทีเราเอาไอ horn horn คนนี้ขึ้นมาช่วยเบิ้ล part ทรัมเป็ตขึ้นมา โดยที่มันเป็นสกอร์ที่ อ่ะเขาอ่าน เขาเขาดูปุ๊บเขาก็ไปเล่นลายเดียวกับทรัมเป็ตเลยก็ได้เป็นลายหนึ่งเป็นลายโซปราโนหรือบางคนก็เรียกเป็นลายหนึ่งลายสองลายสามลายสี่หรือโซปราโนออโต้เทเนอร์เบสเนี่ยนะครับสามารถเล่นได้ทุกลาย นะครับก็อยากให้เป็น flexible ลักษณะรูปแบบนี้นะครับครับขอบคุณครับ
โอเคครับ